ชิกจอบ ชิกจอบคำนี้ใช้บ่อยมากเลยนะคะ จะแปลว่าจุดๆเองจุดๆด้วยตัวเองจุดๆโดยตรงนั่นเองค่ะ คือเป็นการที่เราบอกว่าเราทำบางสิ่งบางอย่าง หรือใครทำบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวของเขาเอง เกิดขึ้นกับตัวของเขาเองนะคะ จะใช้คำว่าชิกจอบและวิธีการใช้เนี่ยเอาชิกจอบวางไว้ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยคำกริยา เช่น 제가 직접 만들었어요. 제가 직접 만들었어요. 제가 ฉัน 직접 จุดๆเอง 만들었어요 ทำก็คือฉันเนี่ยทำเองนะ หรือ 제가 직접 봤어요. 제가 ฉัน 직접 จุดๆเอง 봤어요 เห็นก็คือฉันเนี่ยเห็นแบบเห็นด้วยตาของฉันเองไม่ได้แบบไม่ได้แบบมีใครเห็นแทนนะ คือฉันเนี่ยเห็นด้วยตาของฉันเองนั่นเองนะคะ หรือเวลาที่เราบอกให้ใครเนี่ยไปด้วยตัวของเขาเอง 직접 가세요. 직접 가세요 ก็คือให้ไปเองนะคะ ฉะนั้นถ้าเราจะใช้ชิกจอบเนี่ยก็จะแปลได้สามความหมายตามนี้เลย แล้วก็อย่าลืมว่าชิกจอบนะคะเป็นคำขยายคำกริยาให้วางไว้หน้าคำกริยาเสมอนะคะ ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีหรือว่าสนใจสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีสามารถติดต่อได้เลยนะคะ หนังสือสรุปภาษาเกาหลีเนี่ยอธิบายเป็นภาษาไทยกระชับ มีบทเรียนออนไลน์ให้เข้าเรียนได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากเรียนแบบมีคนสอนนะคะ ก็เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ได้เลยค่ะไพ่ตรวจการบ้านให้เองนะคะ ฝึกฟังฝึกพูดฝึกแต่งประโยค เรียนแกมมานะคะ นักเรียนกว่า หนึ่งพัน คนเลยนะคะ สามารถดูรีวิวได้เลยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ